นี่ อ๋อ ปูก็รักอิงฟ้า she's so nice นะอิงฟ้าแบบ she's so nice เวลาดูบทสัมภาษณ์เขาดูออกเลยว่าแบบเป็นคนที่แบบ เป็นคนนิสัยดีมากอะ Honestly, Miss Grand is very lucky to have her. อิงฟ้ามา Hey babe <laughs> เฮ้ย รักอิงฟ้าเหมือนกัน love you เป็นไงล่ะเราไม่แต่งหน้าด้วย เดี๋ยวเขาน่าจะสวยๆนะอิงฟ้า sorry เขินอะ damn เออ โอเค อิงฟ้าส่งของอิงฟ้าไม่ต้องส่งของขวัญให้เกรงใจเกรงใจ it's okay, seriously อิงฟ้าสบายดีไหม Are you good? เมื่อกี้เขามาเราก็จะพูดเรื่องดาวลอยๆของเราอยู่ เขินอาย เสียฟอร์มหมด Damn. <laughs> Hi everyone. อ๋อแพ้หน้าสดมาก โอ้ย Thank you. ชอบอิงฟ้าเหมือนกัน Daddy is the sexiest. กลับไทยต้องเจอกัน สบายดีค่ะ สบายดีอิงฟ้า happy ก็ไม่ได้ happy วันนี้เจอแต่เรื่องวันนี้มีเรื่องเครียดเยอะมากเลย แต่ก็โอเค ก็เลยมาไลฟ์เพื่อ พูดคุย บางทีนะ เหมือนที่ถามคำถามเมื่อกี้นี้ว่าแบบ introvert กับ extrovert บางทีการที่เราแค่พูดกับจอไปลอยๆ กับคนที่เราไม่เคยเจอมาก่อนอย่างเงี้ย มันก็มีความแบบเหมือนได้แบ่งปันความคิด แต่บางทีเวลาเราคุยกับเพื่อน เพื่อนมักจะออกความคิดเห็นและเบรกเรานิดนึง แต่เวลาได้คุยกับไลฟ์มันมีแต่คนมาแบบให้กำลังใจ which feels good. I know อิงฟ้ามาวันนี้ like damn, I'm really lucky. ขอบคุณนะอิงฟ้า I feel special. รู้สึกพิเศษเลย อ๋อ รักและติดตามตลอดไปอ๋อ ดีใจอ่ะ คืออะไร วันนี้โชคดีอ่ะ จริง ขอบคุณมาก Thank you. เขินอ่ะ ไลฟ์แล้วไม่เป็นไม่สวยเลยวันนี้ แต่วันนี้ไม่ถ่ายแบบมาเหนื่อยมาก เมื่อกี้ตอนแรกจะแค่ไลฟ์เพื่อล้างหน้า ไลฟ์ไปไลฟ์มาอ่างเหงา ฝนตกด้วยวันนี้ฝนตกหนักเลยอยากคุย คุยไลฟ์ไลฟ์ไปบ่อยอิงฟ้าได้ โอเค I will, I will. แต่กลัวไลฟ์บ่อยๆเดี๋ยวมีเรื่องโป๊ะรู้ป่ะเพราะแบบ เป็นคนพูดเลยไม่ค่อยระวังอะจริงๆอะไม่จริง actually เป็นคนพูด ระวังแต่บางทีอารมณ์พาไป you know? <laughs> อืมอืมอืม ใช่สิ่งที่เร็วกว่าแสงคือจิตมนุษย์ ปูเชื่องั้นจริงๆนะ ปูว่า เหมือนตอนเด็กๆอ่ะ ปูก็เคยเหมือนอะดูข่าวปูเนาะปูก็เคยมีแบบมีเรื่องทะเลาะคนนู้นคนนี้คนนั้นอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเราอายุเยอะขึ้น มันไม่จำเป็นอะ ถ้าปูมองกลับชีวิตตัวเองไปได้นะ สิ่งที่ปูจะไม่ทำคือการ ใช้อารมณ์กับสิ่งที่ไม่ควรใช้ และก็การที่ เมตตาและเข้าใจคนอื่นมากขึ้นว่าแบบ ทุกคน on the same journey ทุกคน ก็จะเจอเรื่อง ในชีวิตอะไรเงี้ย เราควรจะ เลิกคิดว่าตัวเองดีกว่าคนอื่น หรือแบบยึดติดกับ วัตถุสิ่งของยึดติดกับ ตำแหน่งยึดติดกับอะไรอย่างงี้มากมายแบบ let it go let it go พี่ปูเชิญอิงฟ้ามาคุย เฮ้ย แต่เชิญเขาเกรงใจ Is she gonna be like is that okay อิงฟ้า I think I'll เชิญ you next time no เพราะว่า เกรงใจ <laughs> อุตส่าห์เข้ามาฟังไลฟ์แล้วเดี๋ยว รู้สึกว่าไม่อยากทำอะไรแล้วให้แบบให้อิงฟ้าอึดอัดหรือ ให้ เพราะชอบจริงๆ like I like you too เกรงใจ <laughs> เผื่อเขายุ่งอยู่ it's all good ใช่อยากเจออิงฟ้าเหมือนกัน จะบอกเลยอิงฟ้า จะบอกว่าอิงฟ้าเป็นคนเก่งมากเลย ควรจะภูมิใจตัวเอง เลี้ยงดูครอบครัว เป็นคนกตัญญูเป็นคนทำงานหนัก มีความสามารถร้องเพลงก็เก่ง performance ก็เก่ง very proud you the best จริงๆ you should be proud อิงฟ้า be happy and be proud.